สวัสดีครับวันนี้ Cycling Story นะครับปั่นหาเรื่องนะครับวันนี้ Cycling Story นะครับจะมารายงานผลการแข่งขันนะครับรายการจักรยาน Tour de France ครับที่กำลังจัดขึ้นตอนนี้นะครับทั้งหมดมี 21 stage นะครับเรามาดูครับว่า stage ที่ 11 นะครับผลการแข่งขันเป็นยังไงครับใครเข้าเส้นชัยอันดับหนึ่งนะครับแล้วก็เวลารวมทั้งหมดนะครับตอนนี้ใครนำอยู่บ้างนะครับและมีข่าวของโทนี่มาตินนะครับโทนี่มาตินก็คือคนที่โดนผู้ชมครับที่ถือป้ายแล้วเขาปั่นจักรยานชนนะครับตอนนี้ได้ข่าวว่าเขาได้รับอุบัติเหตุนะครับเดี๋ยวเราไปดูข่าวสารต่างๆและผลการแข่งขัน stage ที่ 11 กันในคลิปนี้กันเลยนะครับ ครับคนที่ปั่นเข้าเส้นชัยอันดับหนึ่งนะครับของจักรยาน ตูร์เดอฟร็องส์ stage ที่ 11 นะครับก็คือวูแวนแอร์จากทีมจัมโบ้วิสมานั่นเองครับคนที่เห็นในรูปนี้แหละครับวูแวนแอร์นะครับเมื่อ stage ที่แล้วนะครับ stage ที่ 10นะครับเขาเข้าอันดับ2ครับต้องบอกว่าเวลาเพียงวินาทีเสี้ยววินาทีครับเขาแพ้มาร์คคาเวนดิชนะครับจากทีมดิโซยหนึ่งคลิกสเต็ปนั่นเองนะครับ ต้องบอกว่านะครับ stage ที่ 11 นี้ครับก็ยังคงปั่นขึ้นเขามองเวนทูนั่นเองนะครับเหมือน stage ที่ 10 ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ครับต้องบอกว่า stage ที่ 11 นี้นะครับบูแวนแอนนะครับก่อนที่จะปั่นขึ้นเขามองเวนทูนะครับเขาได้แยกนะครับออกจากกลุ่ม peloton นะครับหรือว่า breakaway เข้าไปนะครับนำหน้ากลุ่ม peloton อยู่ 6 นาทีนั่นเองนะครับ ครับตอนที่บูแวนแอนนะครับ breakaway ออกมานะครับที่จะขึ้นเขามองเวนทูนะครับก็มีนะครับเคนนี่อิเล็กซันนะครับของทีม Trek Segafredo นะครับที่ตามเข้ามานะครับต้องบอกว่าขับเคี่ยวกันสุดๆเลยนะครับต้องบอกว่าเคนนี่อิเล็กซันนะครับตามเขาเพียงแค่ 1 นาทีนั่นเองนะครับ และกลุ่ม peloton ครับที่ตามมานะครับหรือว่ากลุ่มใหญ่นั่นเองครับนำโดยริชาร์ดคาราเปสนะครับของทีมอินดิโอกานาเดียนั่นเองนะครับ รวมไปถึงผู้นำรวมนะครับ overall รวมนะครับคือทาเดสโพกาค่านั่นเองครับของทีม UAE ทีมเอมิเรตทีมนั่นเองนะครับ สุดท้ายนะครับวูแวนแอร์นะครับก็เข้าเส้นชัยอันดับหนึ่งใน stage ที่ 11 นี้นะครับตามมาด้วยอิเล็กซันนั่นเองนะครับ และเวลาที่เขาทำได้ใน stage นี้นะครับคือ 5 ชั่วโมง 17 นาที 43 วินาทีนะครับตามมาด้วยเคนนี่อิเล็กซันนะครับของทีมเทรคซิกาฟิโรนะครับบวก 1 นาทีกับ 14 วินาทีนั่นเองนะครับ หลังจากจบ stage ที่ 11 นะครับ เวลารวมก็ยังเป็นของทาเดตโพกาคานะครับของทีม UAE ทีมเอมิเรตนั่นเองนะครับ เวลารวมครับ 43 ชั่วโมง 44 นาที 38 วินาทีนั่นเองครับ และใน stage ที่ 11 นี้นะครับก็มีข่าวของนักปั่นเยอรมันนะครับโทนี่มาตินนั่นเองครับใครๆก็คงจำได้นะครับโทนี่มาตินคือคนที่ปั่นจักรยานชนกับผู้ถือป้ายตอน stage แรกนั่นเองครับ stage นี้ครับเขาได้ออกจากรายการทัวร์เดอฟรองซ์ครับเพราะว่าเขาปั่นจักรยานนะครับรายงานข่าวว่านะครับเขาได้ปั่นจักรยานตกคูน้ำข้างทางนั่นเองครับทำให้เขาได้รับบาดเจ็บครับต้องมีรถโรงพยาบาลมารับเลยครับทำให้เขาโทนี่มาตินครับต้องออกจากรายการจักรยานทัวร์เดอฟรองส์นั่นเองนะครับ และตามรายงานข่าวนะครับเขายังบอกว่านะครับมาตินนะครับเขาเรียกร้องให้แฟนที่ทำให้เขาบาดเจ็บใน stage แล้วครับออกมาขอโทษเขานั่นเองนะครับ ครับนี่คือรายงานข่าวความเคลื่อนไหวของรายการ Tour de France stage ที่ 11 นะครับครับเหลืออีก 10 stage นะครับให้แฟนทุกท่านนะครับติดตามรายการ Tour de France ด้วยนะครับ และหากมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับรายการปั่นจักรยาน Tour de France นะครับทาง Cycling Story ก็จะเอาเรื่องราวนี้มาฝากกันนะครับครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วครับชอบคอนเทนต์สไตล์ Cycling Story นะครับอย่าลืมครับอย่าลืมฝากกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนดังๆให้กับทาง Cycling Story กันด้วยนะครับ และคลิปนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณนะครับข่าวสารจากเว็บ Roadbike Action Magazine นั่นเองครับที่ให้ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับรายการ Tour de France มานะครับครับวันนี้ Cycling Story ต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ